ครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ อีกรายการหนึ่งนะครับที่ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีได้ มาจัดเก็บ รายละเอียดในการประกอบ ในการปรุงอาหาร อีกชนิดหนึ่งนั้นก็คือ ผัดชา กระวานนะครับ ซึ่งกระวานนั้นเป็นพืช ชนิดหนึ่งที่มีอยู่ ที่จังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะที่เขาสอยดาวนะครับซึ่งมันจะต้องอาศัยอากาศที่ชื้นนะครับแต่ว่ากระวานนั้น เป็น
พืชสมุนไพร
สมุนไพรนะครับที่เอามาประกอบอาหารแล้ว อร่อยนะครับ ก็ในรายละเอียดของการทำนั้น จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว จะได้พบกับอาจารย์สุริยากับผู้ปรุงนะครับในวันนี้ครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์สุริยาชมศาสตร์นะครับเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้ทำหน้าที่นะครับมาพูดคุยถึงเรื่องปลานะครับผัดฉ่ากระวานนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในการผัดฉ่ากระวานนั้นเดี๋ยวผมถามคุณพี่ก่อนนะครับว่า กระวานที่เราจะใส่นั้นเราใช้ส่วนไหนของกระวานครับ
ค่ะก็จะสวัสดีนะคะดิฉันทับทิมศรีเนตรค่ะก็คือ รองประธานของชมรมท่องเที่ยวชุมชนตำบลเพียนหักค่ะที่อาจารย์ได้ถามเรื่องของกระวานใช่ไหมคะว่าเอาตรงส่วนไหนจะเอาเป็นตรงหน่ออ่อนนะคะแล้วก็ลำต้นอ่อนค่ะลำต้นกับหน่ออ่อนนะคะ
ครับ หน่ออ่อน นำหน่ออ่อนมาแล้วก็มาซอย
มาซอยไหมคะค่ะเราจะเอามาหั่นซอยนะคะเป็นองค์ประกอบค่ะ
หั่นซอยนะครับในต้นอ่อนนะครับลอกเปลือกนอกออก
ค่ะ ลอกเปลือกออกค่ะ
แล้วก็ใช้หน่ออ่อนใบไม่ใช้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้น การผัดฉ่ากระวานนั้นเราจะใช้ต้นกระวานนะครับ ตรงหน่อนะครับแล้วก็ปอกลอกล้างให้ดีนะครับแล้วก็หั่นซอยนี้นะครับเป็นส่วนผสมในการทำผัดฉ่านะครับส่วนเครื่องแกงผัดฉ่าก็เหมือนเครื่องแกงผัดฉ่าทั่วๆไป
ทั่วไปค่ะเพียงแต่ว่าไฮไลท์ของเขาคือจุดเด่นก็คือเรื่องกระวาน
กลิ่นออกรสปลาออกมานะครับที่มีความเผ็ดของกระวานเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีความหอมนะครับ
ใส่ ใช่ กระวาน ค่ะ
กระวานนี้เป็นพืชสมุนไพรของจังหวัดจันทบุรีนะครับเหมือนกับต้นเล่วกระวานการพูนะครับดีปรีพริกไทยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนผสมของกระวานตรงนี้ก็จะทำให้เครื่องแกงนั้นหอมแล้วก็ผัดฉ่าแล้วก็
จันทบุรี ค่ะ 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 เพิ่มรสชาติ เผ็ดร้อน เพิ่มความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีก
รสอร่อยเผ็ดร้อนนะครับ
ค่ะ
นะครับ เครื่องแกงนะครับ
อันนี้เครื่องโขลกแกงนะคะในเครื่องโขลกนะคะเครื่องโขลกก็จะมีพริกไทยดีปีหายเป็นไอดีปีนะคะมีพริกไทยมีดีปีนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องโขลกค่ะอันนี้เครื่องโขลกนะคะที่กำลังโขลกเสร็จแล้วอยู่ในครกเครื่องโขลก
เราก็ อันนี้ ต้นดีปรีนะครับ เครื่องโขลกนะครับที่เราจะโขลกเข้าไปใน
เขาเรียกเครื่องโขลกนะคะก็จะมีส่วนประกอบมีกระชายมีกระเทียมมีพริกไทย
ครับ
พริกขี้หนู พริกขี้หนูสดพริกขี้หนูแห้งทอดนะคะแล้วก็ดีปีนะคะตรงนี้
ครับ และในเครื่องโขลกที่เราใส่นี้เราจะต้องมีส่วนของกระวานมาใส่ด้วยไหมครับ
ตรงแก่ๆเราก็จะเลาะใส่มาเหมือนกระชาย
แก่ๆอ๋อแก่ๆหัว
หัวที่เรา
เหมือนกระชายนะครับ
<laughs> อันนี้ที่เลาะเงาของเราเอามาโขลกรวม
ใช้เง่าเรียกว่าเง่านะครับ เอามาโขลกใส่เพื่อให้มีกลิ่นออกมานะครับ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำเหมือนผัดฉ่าทั่วๆไปปลานี่จำเป็นไหมครับต้องเป็นปลากระพง
ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ
ก็จะเป็นปลา
ไม่จำเป็นจะเป็นปลา
น้ำทะเลทั่วๆไปนะครับ
ถ้าทางไม่มีทะเลก็จะเป็นปลาน้ำจืดก็จะเป็นพวกปลาดุกผัดฉ่าอะไรพวกนี้ได้ค่ะแต่นี่ว่าของเราด้วยความที่ว่าจังหวัดจันทบุรีมันอุดมสมบูรณ์นะคะมันมีทะเล
ปลาเนื้ออ่อน อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นพืชสมุนไพรที่เป็นพืชที่
ใช่
ไม่ขึ้นที่อื่นนะครับเพราะว่าต้นอากวานนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่ในจังหวัดจันทบุรีนะครับหาได้ง่ายหาได้เยอะนะครับแต่ที่จังหวัดอื่นนี้บางทีปลูกแล้วไม่ขึ้นนะครับเป็นเพราะว่าพื้นดินเป็นที่ดินหรือเปล่าครับ
ค่ะ เป็นที่ดินด้วยค่ะแล้ว
เป็นที่ดินและความอุดมสมบูรณ์ของดินต่างกันครับ
ของเราที่มีสมุนไพรเยอะที่บอกว่าอัตลักษณ์ของเราก็คือในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ทำให้เรามีสมุนไพรในสวนในบ้านไว้ทานกันเองไม่ว่าจะเป็นกระชายดีปีพริกไทยอะไรอย่างนี้เราจะปลูกของในสวนทั้งนั้นเลยค่ะส่วนปลานี่ก็คืออยู่ในคลองบ้านเรานี่เองค่ะก็คือวัตถุดิบจะมานี่ก็คือมาจากแหล่งชุมชนเราโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะให้แม่ครัวนะครับช่วยเตรียมเครื่องปรุงนะครับแล้วเราก็จะตัดไปในช่วงของการเริ่มทำผัดกระวานครับ
ก็ถือว่าเป็นที่อุดมสมบูรณ์ สาธิต
ท่านผู้ชมครับเรามาถึง
ประวานเครื่อง
ช่วงของการ ทำนะครับ ผัดฉ่าปลากระวานนะครับตอนนี้เอาเครื่องแกงนะครับที่โขลกเรียบร้อยนะครับมาผัดกับน้ำมันนะครับเพื่อให้เครื่องแกงนั้นมีความหอมนะครับแล้วก็ คลุกเคล้ากันได้อย่างดีนะครับพอเราผัดเสร็จแล้วเห็นคุณพี่ใส่
กระวาน
กระวานเข้าไปเลยเหรอครับ
ค่ะผัดให้หอมขึ้นนะน้ำมันกระวานจะได้ออกนะคะเป็นตัวยา
ผัดให้ ฉุนมากเลยนะครับ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับให้กระวานนั้นมีความหอมแล้วก็ออกรสออกกลิ่นออกมานะครับในเครื่องแกงนะครับ
ไม่ต้องเยอะนะ
หลังจากนั้นใส่อะไรเข้าไปครับ
เติมด้วยน้ำซุปค่ะน้ำซุปพอ
ใส่น้ำซุป ใส่น้ำซุปนะครับ ก็น้ำซุปทั่วๆไปนะครับเพื่อที่จะให้
ใส่น้ำซุป ค่ะเพื่อจะให้เป็นน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ
มันมีน้ำคลุกขึ้นมาไม่ให้มีความแห้งของเครื่องแกงมากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่า
เติมด้วยซอสปรุงรสนะคะก็คือน้ำมันหอย
เครื่องแกงนั้นแห้งนะครับ แล้วก็ปรุง
ปรุงรสด้วยค่ะซอสปรุงรสค่ะ
ซอสน้ำปลานะครับ น้ำตาล เหมือนกับแกงทั่วๆไปนะครับ เมื่อเราผัดฉ่าเครื่องแกงนั้นได้คลุกเคล้าได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการนำปลานะครับ ที่เราทอดไว้เป็นเนื้อปลาที่กรอบนะครับ เราจะไม่ใช้เนื้อปลาสดนะครับ
อร่อยไหมคะ
แต่เราทอดให้เนื้อปลานั้นแห้งกรอบแล้วเอามาผัดฉ่านะครับ
ปรุงรสหน่อยนะคะ
เราจะใส่ พริกไทยอ่อนลงไปด้วยนะครับ แล้วก็
อันนี้จะใส่
ใส่กระวานนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ กระวานนั้น มีจำนวนมากขึ้นสามารถที่จะเคี้ยวทานนะครับ
ขอน้ำซุปแล้วค่ะ ขอน้ำซุปเลยทีนี้
ข้ออ่อนของ กระวานลงไปด้วยเลยนะครับ เพิ่มจำนวนให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีปลาเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องแกงนั้นเหมาะสมพอดีกับเนื้อปลานะครับ อันนี้คือเนื้อปลากระพงนะครับ ที่เราได้ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนำเนื้อปลานะครับ ไปทอดกรอบนะครับ เพื่อเสด็จ น้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ อ่ะมาอีกค่ะ
จริงๆแล้วนะครับในการทำผัดฉ่านะครับ เราไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องเป็นปลากระพงนะครับแต่เป็นปลาเนื้ออ่อนทั่วๆไปที่ท่านมีตามพื้นบ้านนะครับ
พอละพอละ
จะเป็นปลาน้ำจืดนะครับ จะเป็นปลา ประมงน้ำเค็มก็ได้นะครับแต่วันนี้นะครับเราได้ทำ
จะเป็น
ปลากระพงผัดฉ่านะครับ
ปลาพื้นบ้านค่ะ
นี่ใส่
ใส่มะเขือพวงลงไปเพื่อสีสันค่ะอาจารย์ใส่ได้เลยค่ะ
มะเขือพวงเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเป็น
ใส่ได้เลยค่ะปลา
ส่วนผสมของผักครับ
ช้อนเราอยู่ไหน
เราใส่เนื้อปลาเข้าไปนะครับ
แสงเลยค่ะ
โรยใบ
มะกรูดทีหลัง
มะกรูดที่เราฉีกไว้ด้วยนะครับ
ค่ะจะได้หอมแล้วเดี๋ยว
เพื่อให้มันหอมใบมะกรูดนะครับ แล้วเราจะใส่เนื้อปลามากน้อยขนาดไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับพริกแกงใช่ไหมครับ
ค่ะใส่ให้หมดเลยค่ะปลาเพราะว่าเราคำนวณ
อ๋อใส่หมดเลยนะครับ
ได้ค่ะได้
เพราะว่าเรากะไว้พอดีแล้ว
เรากะไปแล้วค่ะเราคำนวณมาแล้วค่ะ
กะพอดีแล้วว่าเครื่องพริกแกง1ครกนะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบนั้นเท่านี้นะครับ เราจะใส่ปลานี้ทั้งหมดนะครับ แล้วเราค่อยๆผัดคลุกเคล้าให้เครื่องแกงนะครับ เข้ากับเนื้อปลานะครับ แล้วก็ปรุงรสให้เข้าที่
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยในการปลากระพงผัดชา
ผัดฉ่าปลาวาน
กะวานครับ
จะชิมไหมคะอาจารย์ อ่ะใส่แล้ว ใส่หมดแล้ว
หอมอร่อยนะครับหอม
กระวาน
กระวานนะครับในส่วนของต้นกระวานอ่อนนะครับเป็นแว่นๆนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ผัด เราก็จะใช้ เครื่องแกงนะครับโรยเรียบร้อยหลังจากนั้นเมื่อเข้าที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาขึ้นนะครับก็ได้อาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับนอกจากแกงส้มใบสันดานแล้วนะครับ เราก็จะได้ ปลากระพงผัดฉ่าอีกอย่างหนึ่งครับ
เอาสีแดงใส่มาเลยค่ะ ใบกะเพราโรยหน่อย เนี่ย ผักโรย